ถ้าพี่นะคิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ชีกิมหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
ลองเป็นเสียงใต้
ขอเติมดูเลยหรือเปล่าจะหนูมีกระรี่ยังแต่เติมมีบีดูในใจสุริบัญชีพี่ได้ไหมจะหนูไปเจอเลยเติมเลยก็พี่จะดีไหมก็เลยไม่มีเคยก็เลยดีได้ไหมเดี๋ยวพี่จะทักไปให้ไวก็แค่นี้ไว้ลูกไปเริ่มโดนมันรีอยู่จะมันจะไม่อยู่จะช่วงนี้จะฉันไปจะไม่ใจเลยรอยยิ้มหนูเป็นตัวทำอะไร
อ่ะให้พี่แล้วก่อน เฮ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 
หนูจะมาซานาหนูมาได้ไหมจะละลายใจหนูให้มาคบกับพี่ไม่เชื่อลองดู
จ้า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  ยูฮู
หนูอยากมองหนูเป็นนายแต่น้องก็ใจที่ห้องหนูนั้นไปจองจะเป็นพี่น้องกับเป็นคู่ครองก็ภูมิใจ
ยะฮู
เป็นไงคุณลุง
แปวแปวแปวแป
ถือว่าผ่านเลยนี่
ว
น้องน้อง น้องเพเพ ก้อย
แต่จริงๆร้องเพลงภาษาใต้ไม่เป็น
ลุงคิดถึงหนูสักครั้ง
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ฮะ
ลองคิดถึงหนูสักครั้งนะพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อย
เอ๊ะ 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 นี่น้อง
ฉันร้องไม่ได
น้องเพเพ้ น้องเพเพกำลังช่วยนะ น้องเพเพให้จังหวะ
แล้วพี่นะคิดเหมือนกันแกเห็นตอนพี่ยิ้มหนูก็ละลายได้
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ยังอยู่กันครบหรือเปล่า เราเตรียมพร้อมเลยเราจะเป็นช่างซ่อม สะพานแถวนี้ใครมาละเสร็จเราแน่นอน
โอเค ได้เลย
จริงเหรอ อะไรเหรอคุณลุง เอางั้นเลยเหรอ เขามายังอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงยิงให้ ถ้ามันขัดขืนเดี๋ยวลุงยิงให้แต่อย่ากระโดดสะพานนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ได้ หนูไม่โดดโดดไปก็
เหยื่อกำลังจะมา
เฮ้ยมาแล้ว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 
ตาย
โอเคโอเค
เราไปอยู่กลางๆหน่อยเผื่อมันชนรถเรา
โอเคนะน้องจีจี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอเพเพ
เพเพหยิบโอ๊เพเพหยิบโอ๊ละ
มันอุ้มใคร
อ้าว
ลุง
อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมันจะอุ้มเราสี่คนไปนี่ซวยเลยนี่
คุณลุง สีจานสีจานเข้าไปสะพานนู่นแล้ว
มันน่าจะอุ้มคนนะเมื่อกี้ไอ้คันเมื่อกี้นี่
อุ้มคนหรือเปล่า เราจะมาปล้นเขาตอนเขาอุ้มไม่ได้
เราปล้นได้หมดเราไม่สน
ไม่สีจานมีรถแท็กซี่
แก๊งไหนเราไม่สน
แท็กซี่ลุงสีจานลุงสีจาน
เราปล้นแท็กซี่ได้ไหม
คุณลุงสีจานแท็กซี่ไปลงทะเลแล้ว
เดี๋ยวรอจะมีคน ผ่านตรงนี้เยอะ รอสักครู่ เดี๋ยวเราเตรียม กันก่อนนะเตรียมกันก่อนนะ
โอเคโอเควักไม้รอแล้ว
รถเราเสียรถเราเสียโอเคไหม
โอเคคุณลุง ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้
แล้วเสร็จแล้วเราไปขอกล่องซ่อมเขาแล้วก็บอกให้เขาคุกเข่าคุกเข่าโอเคไหม
กูเก่านะกูเก่าโอเคค่ะ
โอเค โอเค
เราเอาไม่เยอะแค่หมดตัว
คุณลุง ค่ะคุณลุงได้ค่ะ
เอาทุกอย่าง
เอาเข้าขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นรถมาก่อน
อ๋อขึ้นขึ้นนะขึ้นนะได้ค่ะคุณลุง
เดี๋ยวเราส่งเรือเหยื่อล่อไปคนเดียวก่อนเดี๋ยวให้กล้วยลงไปก่อน
เรือ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเรือรอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องหมอบไหมคะคุณลุงคะ
ยืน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 ซ่อมไว้ก่อนยืนซ่อมไว้ก่อน
เขาไม่รู้เลยมั้ง นั่งกันเต็มรถเลย
ไม่มีใครรู้ก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้
หนูหมอบ ก้มแล้วค่ะคุณลุงหนูก้มแล้วเห็นไหมคะคุณลุงคะ
ลุงปรับบ่อแป๊บ
คุณลุงปรับรอเลยค่ะคุณลุงหนูก้มแล้วค่ะหนูก้มแล้วไม่น่าจะมีใครเห็นนะคะ
ลุงปรับบ่อไปแล้ว
ลุงปรับไปเยอะเกินไปหรือเปล่า
ลุงเป็นยิมนักสติเก่า
ตรงนี้ เกิดอุบัติเหตุหนักเลยนะ สลบ
กล้วยระวังนะ มันไม่หยุดนะ
จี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 เยี่ยวแตกโดนจับกุมแล้ว
โอ้
<laughs>
จีจี
โดนจับไม่เป็นไรโดนจับไม่เป็นไร
เคยคือเยี่ยวแตกทำไมชื่อเป็นแบบนั้นนะ
โอ้อย่า
เขาอยู่คนละแก๊งกับเราแล้ว
ให้พูดเลยกับคุณลุงคะ
เขา
เขาอยู่
พูดไม่ได
กลัวเห
คนละแก๊ง
้
รอเขากลัวจนเยี่ยวแตกอย่างนั้นนะ
แล้ว
นั่นชื่อเขากับคุณลุง
โอ้โห ชื่อเขาแปลกดีนะ
คือ จีจีเป็นอะไร จีจีจะรับทำไม
ฉันพยายามก้มหัวแต่หัวฉันติด
ฟิตมาก
จีจีอย่าหัวโขกจีจี
จีจีอย่าขยับ จีจีฮึบ
เออฉันก้มหัวแล้ว
ก็ไม่
เนียนไหม
เนียนอยู่แปลว่าอะไร
ไม่
คุณลุงขาไม่มีใครมาเลย
รอสักครู่รอสักครู่
แล้วเรารอเยอะนานขนาดนี้ตั้งเต็นท์ไหม
<laughs>
นั่นแหละสิคะคุณลุงขาตั้งเต็นท์ไหม คุณลุงศรี
ขึ้นรถขึ้นรถกล้วยขึ้นรถ
ธัญญา
เราต้องเปลี่ยนที่เราต้องเปลี่ยนแล้ว อยู่ตรงนี้ไม่ได้เงิน
จริงค่ะคุณลุงขา ตรงนี้เงินน้อยคอยนาน ลุงขาเลิกยิมนาสติกขับก็ได้ค่ะคุณลุงขา
โอ้โทษดีแหมลุงเพลินไปหน่อย
เพลินเกินนะคะคุณลุงขา โอ้ ถ้าออกรถนี่คุณลุงหลังแอนเลยนะคะ
หัวเราะจนหนูเหนื่อยแล้วอ่ะ
หนูใจเย็น
อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน
ลมขยับเตอเปิดเตอเดเตอเติดมีลุ้นอย่างแน่นอน
แต่คุณลุงค่ะ เร็วคุณลุงต่อสิคะ
ๆลุงร้องไม่ได
คุณลุงไม่ต่อ้ โอ้คุณลุง
ลุงร้องไม่ได้นี่
มีเพลงอะไรที่คุณลุงร้องได้มั่ง <coughs> น้องเพเพรู้กับน้องเพเพรู้
จะเอาเพลงอะไร
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนไม้แต่คุณลุงค่ะ
อ่ะหนูก่อนก็ได้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
เอาต่อไปตากล้วย
หนูไม่ไหวแล้วอะ เอาหนูลงไว้ข้างทางไหมอ่ะ
คุณลุง
ทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมลุงเห็นเป้าหมายแล้ว
มีเหรอมีเหรอ ครับคุณลุงได้ครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
หน้าไหนหน้าหนูหรือหน้าลุง
หน้าเราทั้งหมดนี่ไง
หน้าเราเดี๋ยวหนูก้ม พร้อมนะ
โอ้
ฉันก้มแล้วฉันก้มแล้ว
ฉันก้มแนวก้มแนว
ฉันเนียน
คุณลุงแดงๆนี่เหรอคะ
เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง
แดงๆนี่คืออะไร
ตรงที่ตีลิงอันนี้ได้มีของ
โอเคโอเค
ได้เลยค่ะคุณลุงคะ หมอนี่เราปล้นได้ไหมคะ
เราปล้นแหลกเราปล้นหมดเราปล้นทุกคน
ได้เลย ได้เลยค่ะคุณลุงคะ ถามไหมคะคุณลุง
แต่ตรงนี้ส้นตีนเยอะ
อืมจริงค่ะ
ลุงเจอเหยื่อแล้ว
มันเยอะนะคุณลุง
ลุงเจอเหยื่อแล้วมันกำลังไปเก็บ
ไปเลยค่ะลุงค่ะให้เร็วเลยค่ะรถเราแรง
ไม่ได้แถวนี้มันใกล้ทะเลนี่
แรงมาก
เอาลุยลุย รอก่อน ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
มันไม่ทันน่ะลุง
เขา
เดี๋ยวเรารอคนต่อไป
เขาไปเร็ว
โอเคเดี๋ยวเราเอารถไปจอดไว้ในพุ่ม
ได้ค่ะคุณลุงค่ะ
เอบไว้เอบไว้
ไม่ในพุ่มได้แน่นอน แต่มันสุ่มเกิดไม่ใช่หรือคะคุณลุงคะถ้ามันไม่สุ่มมาตรงนี้เลยล่ะคะ
ก็น่าจะรอถึงพรุ่งนี้
อืม ไปปล้นที่สอนอยังเร็วกว่าเลยนะคะคุณลุงคะไปขอตังค์คุณตำรวจแป๊บเดียวก็ได้เร็วอันนี้
ใช่หนูได้คนละพัน2,000บางคนก็ให้หนู10,000
รอเร็วลุงเห็นแล้วลุงเห็นแล้วนี่ลุงเห็นแล้ว
ได้ลุงได้
ข้างหน้า
ไป
ลุง
ข้างหน้ามันต้องมาแน่ๆ
เอาเลยลุงไปเอาไปเอา
ได้ค่ะคุณลุงค่ะได้ค่ะคุณลุงหนูรอเลยหนูลงไปเลยนะคะ
ไม่ใช่ตรงนี้นี่ นู่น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 หรือเปล่า
เอ้าตอนนี้มันตายแล้ว
ไหนอะคุณลุงคะ
เอาที่ตัวไม่ตายนี่
โอ
เฮ้ยคุณลุง
้
โอ้
ข้างหน้าข้างหน้ามุนมุนมุน
โอเคลุงเห็นแล้ว
มันมาแล้วค่ะคุณลุงค่ะคุณลุงค่ะเขามาแล้วค่ะ
น่าจะมีกุ๊กกุ๊กนะ
ลงไปเลยลงไปเลย
พี่ชายนั่งลงพี่ชาย
หนูช้าไปนี่ ลุงขอโทษลุงจะยิงมันอยู่แล้ว
ลุงช้าลุงช้าลุงช้าเกินไป
ลุงจ้าลุงจ้า
ลุงขอโทษเราหนีกันก่อนดีกว่า
นี่เดี๋ยวโดนส้นตีนเดี๋ยวส้นตีนมาเจอ
มันต้องไปตามพวกแน่นอน
ได้กับคุณลุงค่ะเราเปลี่ยนไปตรง พานตรงที่ขายหมูดีไหมคะผมว่าตรงนั้นมันก็โอเคนะคะคุณลุง้คะ
โอ งานวนงานวนลุงชอบ
หนูไม่เข้าใจอ่ะลุงมีปืนทำไมลุงไม่ยิงอ่ะลุงปล่อยมันขับรถหนีไปทำไมอ่ะ
อืมใช่ค่ะคุณลุงคะ
ไม่ใช่หนูอุตส่าห์ลงไป
ลุงก็คิดว่าหนูจะฉลาดขึ้นรถมันนี่ หนูไปยืนแบบนั้นนะใครมัน
โอ้
หนูไม่รู้อะ
จะไป คุกเข่าให้หนูล่ะ
มันลงแล้วมันล็อกหรือเปล่า
มันไม่ล็อกนี่มันขึ้นไปเฉยเลย
มันเป็นการปล้นของหนูครั้งแรกหนูเป็นโปรมาปล้นครั้งแรกลุงก็ต้องสอนหนูนี่
อืม
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่คุณลุงค่ะคุณลุงต้องเข้าใจปกติเป็นมิจฉาชีพแบบอื่น
ลุงหนูมีแผน ลุงขับรถชนมัน
ไหนว่ามา
ลุงขับรถชนเอารถที่ไม่ต้องแรงมากลุงขับรถชนมันแล้วก็ขอกล่องซ่อมนี้ บอกให้เขาซ่อมให้หน่อยแล้วพอเขาลงมาปุ๊บเราก็ปล้นเลย
ใช่ใช่
โอเคแต่เราเสียงอย่างนี้เขากล้าลงหรือ
ให้
ทำไมอ่ะ เป็นคนได้แล้วไม่มีหัวใจเหรอลุง
ใช่ค่ะคุณลุง
โอเค
จีจีพูดถูก เจเปเห็นด้วย
ฉันคือพีพีไม่ใช่เหรอ แกคือจีจี
ฉันคือเพเพ
แกคือจีจี ฉันน่ะเพเพ
ลุงเจอเหยื่อแล้ว
จีจีเพเพเจเจพีพี จีจีอะเธอจีจีใช่ไหมเพ
ไหนคือเหยื่อของลุง
เหมือนมันเลี้ยวผิด
อืม คุณลุง หาใครนี่ลุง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  นี่หรือ
เฮ้ยผู้หญิงอยาก ผมอยากว่าผู้หญิงอ่ะ เฮ้ยแต่ผู้หญิงมันน่าสงสารเขาต้องใช้เงินไป
ไม่เป็นไรเจเจ
แต่งตัวละครกัน
ฉันคิดว่าเขารู้ตัวนี่
เขาควักบักหลามแล้วนี่
อืม
เปลี่ยนที่ดีกว่าหนูกลัว ไม้หนูบอกสามนะลุงอย่าลืม
นั่นน่ะสิคุณลุง
แต่ลุงยิงโหดมากเลยนี่
อืมลุงไม่เห็นจะยิงเลยนี่ เอ้ฮันเน่ฮะเอ้เอ้ อืมเอ้แม่ใส่กันหน่อยนะเมื่อกี้โอ้หมาม่าหมดพอดี หิวจังเลยหิวไหมคะคุณลุง หน้าสีจันทร์
เอาลุงอย่างเงียบสิหนูทำอะไรไม่ถูกแล้วนี้
ไม่
ลุง
ไม่เคยทำ
กลัว ลุงกลัวเขากระทืบลุงนี่
แล้วลุงไม่คิดว่าหนูกลัวเหรอ
แล้วคนพาหนูมาปล้นครั้งแรกลุงบอกลุงกลัวโดนกระทืบนี่
แล้วจะให้หนูทำยังไงอะคุณลุง
แล้วหนูล่ะ ไม้หนูบวกสามนะ ลุง
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
คุณลุงเราเป็นรถตู้ เราไปซื้อรถมาเป็นรถตู้จับเด็กกันไหมคะคุณลุงคะ
เรา
รถตู้จับเด็กก็จะดีนะคะ
โอเคโอเค
แล้วทำไมเขารู้ตัวล่ะเราทำอะไรผิด
เราเสียงคนใต้เหรอคะ
เราผิดตั้งแต่เราขับรถมาแล้ว
เรารถเราไม่น่ารักเหรอคะ
ดูสภาพเราสิ
<laughs> มันดูโทรมขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณลุงคะ
มันดูมาป้อน
เอาเหรอ
แน่ๆ
เอาเหรอคะหนูไม่คิดเลยนะคะว่าขับแบบนี้จะดูมาปล้น คุณลุงคะ
เขาเมื่อกี้เขาปักปลาฉลามหูแล้วไหมหนูสู้ไม่ได้
คุณลุงคะคนที่ชื่อกามูเขาอยู่กลางถนนคนเดียว
เขาอยู่ตรงไหนนี่
อันตรายนะคะน่ะ
เขาอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะในทวิตนะคะหนู
โอเค
ตอบเขาไหม
เราไปช่วยเขาดีกว่า
ใช่ค่ะคุณลุงเราต้องไปช่วย น้องกล้วยน้องกล้วยจัดการดิน้องกล้วย ดีไหมดีไหม นี่เดี๋ยวลุงจอดรถขวางมันเลย ขวางหน้านี่ขวางหน้านี่
หยุดนี่คือการปล้น
เข้าไม่ได้ค่ะ
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
คุกเข่า
ไม่เอา อย่า
คุกเข่าเดี๋ยวนี้ออกมาคุกเข่า
นี่คือการปล้นนี่คือการปล้นออกมาออกมาคุกเข่า
ไม่เอามีตังค์อยู่3,000อ่ะพี
เอา 3,000ก็เอา
่
หยุดเดี๋ยวนี้
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงเดี๋ยวนี้นี่
คุณลุงตีเจน
อย่าดื้อจะได้ไม่ตายอย่าดื้อ
มีตังค์อยู่ 3,000 อ่ะพี่
ถ้าดื้อจะเสียอีก
เร็ว
อย่าต่อรอง
800 ค่าหมอ
โอ้
ต่อรองไปก็เท่านั้น
อย่าดื้อเดี๋ยวตาย ดูด้วยมีกุ๊กกุ๊กหรือเปล่า
พี่ปล่อยผมไว้เถอะผมขอร้องผมเลี้ยงมาม่า3
มา
คนเลย
ไม่ไหนคุกเข่าก่อนคุกเข่า
คุกเข่าให้เราดูก่อนนี่
คุกเข่า ให้ดูขอดูนิดเดียว กล้วยดูกล้วยดูโจ๊กโจ๊ก
พี่มีอยู่3,000จริงๆผมมึงกลับมา ก็เอาผมปวดท้องด้วยอ่ะผมหิวข้าวผมว่าจะมาซื้อข้าวอ่ะ โอ้โห คนที่บ้านก็ปวดท้องหิวข้าวว่าจะมาซื้อกับข้าวให้คนที่บ้านไปกิน
ทำเป็นลืมไป
โอ้เอ้า โอ้
เสร็จหรือยังนี่ ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้
อย่าแจ้งตำรวจ
เร็วๆอย่าแจ้งเด็ดขาดอย่าให้เขาเห็น
ได้ ได้
ได้เลยมามั่งอ่ะ
เขาเห็นป้ายทะเบียนหรือเปล่าลุง
เขาไม่เห็นแต่เขารู้มันชื่อกล้วย
พี่พีเปิดพูดชื่อออกไปอ่ะคุณดูขาน้องพี่พีร้องอ่ะคุณดูขา
กล้วยป้อนมันเลย
แล้วเขารู้ น้องพี่พี น้องพี่พีเปิดไม่ได้ ไอ้กล้วยเป็นหนูไม่มีตั้งใจอะ
ไอพี ไอพีพูดชื่อกล้วยได้ยังไง
กล้วยโดน
หนูไม่มี
อ๋อฉันได้ยินแล้วฉันได้ยินแล้วตอนไอพีพูดไอพีพูดว่าอะไรนะ
ฆ่าแน่ๆเลยนี่
หนูไม่มีพี่ตั้งใจอะหนูไม่มีพูดว่ากล้วยป้าเป็นไรอะ หนูไม่มีตั้งใจ อะหนูไม่เคยทำอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจับไม่ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยไปบอกคุณตำรวจถ้าตำรวจเรียกตัวคนที่ชื่อกล้วยก็บอกว่าหนูชื่อกล้วยแต่ในประเทศมันมีคนชื่อกล้วยหลายคนนะ
โอเคไหม
มันบางทีโจรมันอาจจะแบบว่าใช้ชื่ออื่นก็ได้แล้วหนูผิดอะไรอ่ะ
ใช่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 ถูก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 
ใช่ไปเปลี่ยนชุด
มันอาจจะแบบว่าเอาชื่อตั้งชื่อไหมคุณ
ไปเปลี่ยนชุด
หนูไม่มีขอโทษคุณลุงค่ะ
ใช่ ไม่ก็เราจริงๆแล้วแก๊งนั้นอาจจะแบบว่ามีคนชื่อกล้วยมีคนชื่อแอปเปิลมีคนชื่อส้มมีคนชื่อละมุดก็ได้ ถูกปะล่ะ เธออย่าลนดิเราเป็นโจรที่แบบว่าเข้มแข็งเราต้องใจนิ่งๆใช่ไหมลุงหนูทำพูดถูกปะ
ถูกต้องถูกต้องเราต้องไม่สงสารเหยื่อ
ใช่ ใช่
น้องไม่ได้สงสาร
ไปฟ้องเลยตำรวจอ่ะเดี๋ยวดู skill การเถียงของไอ้กล้วยไอ้กล้วยตัวจริง เดี๋ยวกล้วยก็ต้องบอก
ฮะ
อะไรหนูไม่ได้ทำหนูไปทำงานมาไม่ใช่หนูเป็นโจรได้
อย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลกค่อยๆพูด
ใช่ต้องใจเย็นๆ
ครับ ครับ หนูไม่โลภ หนูตกใจอ่ะคุณลุงขา หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำหายก็ไปเปลี่ยนชุดไหมคุณลุงหรือว่ายังไงดีหรือเราต้องเปลี่ยนชุดไหมหรือว่าเราต้องทำยังไงเราไปมอบตัวไหมคุณลุงหนูไปมอบตัวดีกว่าคุณลุงไปหนูเราจะกลับ
ไม่เป็นไรพ่อเราใหญ่พ่อเราใหญ่
พ่อหนูชื่อบ๊อบ พ่อหนูใหญ่
พ่อเป็นตำรวจอยู่คุมทั้งกรม
พ่อหนูเป็นตำรวจ คุณนั่งกลม
เราต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหน้ากาก
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อน
ใช่ใช่เราไปเปลี่ยนชุดเอาแบบสวยๆเลย เราไม่ได้ใช้เสียงนั้น
แล้วเมื่อ กี้เราได้มาเท่าไหร่อ่ะ
หนูเอามาไม่หมดอะเอามาแค่4,000กับสบู่2ก้อนอะ
แล้วไหนเขาบอกว่ามีตังค์อยู่3,000
มันเหลี่ยมนี่
มันโกหก
คุณลุงคะมีคนวิ่งอยู่ข้างๆนี้ด้วยค่ะหนูเห็นค่ะมีคนสไกสเก็ตบอร์ดค่ะ
แต่หนู
ขวาค่ะลุงค่ะ
ไหนไหนไทสเก็ตบูด เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
อยู่ข้างหน้าไงลุงถอยหลังมาไปเปล่านู่นน่ะโอ้โหนี่ตาหรืออะไรอ่ะ
อืมดักหน้าไม่รุงดักหน้า อืมเลี้ยว อืม อืม อืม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 
ไม่ต้องถามก็ได้
ปล้นตำรวจเลยนี่
คุณตำรวจชื่อเอ็นดูหรือเปล่า
น่าจะใช่หรือเปล่าคะคุณลุงคะ
อย่าเลยเขาจำเสียงหนูได้
ลองไปดูก่อนนิดนึงนี่
เราจะไม่ได้ ลุงเข้ามาทำไม
ตำรวจสองคน
มันเข้ามา ไม่ถือปลาเสลิมด้วย
มันยืนขู่เราเร็ว
ไปก็ได้ ไม่เอาก็ได้เงินแค่5 บาท 10 บาท ไม่อยากได้หรอกกินมันจน คุณลุงคะหนูตื่นเต้นผมไม่พูดแล้วนะต่อไปคุณลุงเป็นคนพูดคุณลุงคะคนกับคนคน
ลุงเจอแล้วลุงเจอแล้วลุงเจอคนแล้ว
อัดเดินมันคุณลุงอัดเดินมัน
แล้วไม่มีใครลง
ลุง
ไม่เขาก็โดนเหมือนเราเขาใส่หน้ากากแล้ว เราไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเจเจ
โอ้ยเจ็บ
อย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งโทร
แกอย่าเรียกชื่อฉันแกอย่าเรียกชื่อ
น้องขอโทษ พี่สาว น้องสาวคุณลุงโอเค
โดน
เดี๋ยวน้องสาวกับคุณลุง
เดี๋ยวมันจับได้เราต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดอื่น
คุณลุง ไม่ใช่ใครอย่าลงมาจากรถเลยลงมาจากรถ
โห โห
โอ้โหคือไม่รู้เลย
โห
หยุดหยุดนี่คือการปล้นลง
ไม่รู้เลยพี่ ไม่รู้
ปล้น
มา
เลยอ่ะ
นี่คือการปล้น
โทษโทษโทษ
อ๋อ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 
น้องสาวน้องสาวขอโทษน้องสาว
จะให้โอนเองหรือจะโดนกระทืบ
เร็วลงมา
377โอนมาโอนตังมา377จะให้จะเอายังไง
ยังไง
คุกเข่า
ดูมันเลยนี่
มันพันยามัน
ทุบมันทุบมัน
ทุบมันทุบมันอย่าเพิ่งเลย
ยิงให้แล้วทุบมัน
ตัวตีตัวตีโอ้เจ็บ
กล้วยนั่ง
ตายตาย
ลุงเกิดสิ้นดมเดียว
เดี๋ยวลุ
สิ้นดมไหนกลม
งช่วยก่อนหลบหน่อยหลบหน่อยเด้งทีหนึ่งเด้งที
ได้เกิดได้เกิดได้เกิดคุณ
จุกกุ้ยจุกกุ้ย
หนึ่ง ไม่ดูว่า ไอ้เสือ ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาก่อน ขึ้นรถขึ้นรถตำรวจอยู่ใกล้
ไม่เป็นไร
โอเคโอเคเจอกันพี่ชายขอบคุณ
นู้นไม่ได้ไปเอาคนนู้นก่อน
คนนั้นเคยทุบ
เอาอย่าเอาอย่าเอา อย่าเอา ใจเล่น
ไม่ได้เป็นคนเกอ
เอาไม่ได้เหมือนกัน
พี่พีนะ พี่พีต้องไป
เอาไม่ได้
ไอ้พวก
เอา
พี่
กระจอกคิดจะมาเล่นกับโจรหรือ
เอาไม่ได้
พี่แบบไม่ได้กระพริบเอาไม่ได้กระพริบไม่ได้เป็นคนเกอ
ได้เลย
เอ้าแล้วมันตายได้ไงอ่ะหนูก็จบไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้
เราก็ไม่ได้เอาไม่ได้เหมือนกันทั้งสองคนเลย
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันตามเรามาใจเย็นๆ
แสดงว่า คุณลุงต้องเป็นคนเอา
เอารถมันมาด้วยเอารถมันมาด้วย
คุณลุงเราลงไปยกไหม
ได้
ลงไปเอารถมันคนหนึ่ง ลงไปคนเดียวนี่ คนเดียว
ก็คุณลุง
ล็อก
มันดอกด
มันแล้ว
อ่ะ
มันน็อกโดน
ให้มันซ่อมไว้ก่อนเราไปกันดีกว่า
ได้เลยกับคุณลุง่
มันต้องตามเราแนๆ
มันไม่รู้ว่าเราคือใครคุณลุงคุณลุงต้องใจเย็นๆ
หนูตีขี้หัวมันด้วยหนูตึงหรือเปล่าลุง
อย่างตึงอย่างตึงเราได้แล้วแน่นอนนี่
พี่พีก็ขี้หัวหนูเหมือนกันนะค้อนขี้อ่ะ
ได้อะไร ขอโทษ ขอโทษขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ห นูเจเจจิตไม้บอสเยี่ยวบอสเยี่ยว 12 หัว
อย่าลืมอย่าหลุดเรียกชื่อกันนี่
หนูเรียกแล้วว่าพี่สาวน้องสาวแล้วก็คุณลุง
เอ้ย งั้นหนูขอพูดใหม่หนูเพเพบอสเยี่ยวบอสเยี่ยว12หัว
เรานอนเหนื่อยอ่ะ
<chuckles>